สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากเสร็จงานพิธีอำลาคุณยายสามีที่โบสถ์พวกเราก็ได้เดินทางกันมาต่อที่บ้านแม่ย่าเนาะค่ะเพื่อรวมตัวกับญาติคนอื่นเนาะค่ะ ทุกคนเห็นตอนนี้ก็จะเป็นแม่ย่าเด้อค่ะกับน้องสาวสามีเด้อค่ะก็พากันดื่มเต้นกินฉลองเนาะค่ะเป็นการส่งท้ายความโศกเศร้าหลังจากที่เราทำพิธีที่โบสถ์เป็นการนำอัฐิของคุณยายสามีนะคะไปที่สุสานจ้า ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวใหญ่เด้อจ้า สามีก็มีอ่าน้องสาวน้องชายเนาะค่ะสามคนก็คือพ่อปู่แม่ย่ามีลูกสี่คนเด้อจ้า ลูกหลานก็จะเยอะแบบนี้ล่ะค่ะสิบเอ็ดสิบสองคนเนาะจ้า ก็จะเล่นคนละมุมค่ะเด็กอ่าวัยโตอีกวัยหนึ่งก็จะเล่นมุมนี้อะค่ะไข่มุกกับเพื่อนๆ ส่วนเจียวกับน้องมิลาก็สิพากันขี่รถของเล่นค่ะ คุณยายค่ะก็สิถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะคะ เก็บภาพเก็บบรรยากาศลูกหลานสนุกสนานเฮฮากันเนาะจ้า น้องมิลานี่บ่ทันได้สนิทกับลูกพี่ลูกน้องค่ะ ก็จะติดกับแม่มากกว่านะคะ น้องก็จะเป็นอายๆเนาะเวลาเล่นกับลูกพี่ลูกน้องคนอื่นจ้า
You water my eyes and I can't see her coming down.
พอตกบ่ายมาจักหน่อยค่ะ อากาศก็เริ่มร้อนเนาะค่ะ ก็ได้มารวมตัวกันอยู่ที่มุมหลังบ้านคือเก่าจ้าเล่นน้ำเนาะค่ะ เจียวกับน้องมิลาก็สิย่างมาชมอั่นต้นหมากแอปเปิลแม่ย่าค่ะ ดกเป็นตาสะออนหลายจ้ากำลังสีแดงเนาะกำลังสิสุกจ้า
กินเลยคะ อ้าวสวยจังเลย
บริเวณนี้ก็จะเป็นสวนหลังบ้านของแม่ย่าเด้อค่ะ เจียวกับน้องมิลาก็สิมานั่งกินอั่นบราวนีเนาะค่ะ มุมที่ดีที่สุดบ้านแม่ย่าเจียวก็สิมักมุมนี้ล่ะค่ะ ใต้ต้นหมากแอปเปิลเนาะจ้า ได้บรรยากาศเลยค่ะทุกคนค่ะ น้องมิลาก็เด็ดหมากแอปเปิลมันดกเลยค่ะ เทิงเด็ดกินเทิงเด็ดเล่นเนาะค่ะ เอามาคลุกพริกเกลือกินนำจ้า
เฮนรี่ เฮนรี่อยากกินบราวนี่บ่ เฮนรี่ เฮนรี่
แล้วก็ตอนนี้อาหารเราก็พร้อมที่จะได้กินแล้วค่ะ หน้าที่ของพ่อปู่ค่ะ หน้าที่หลักเนาะก็จะเป็นคนที่เฮ็ดอาหารตลอดค่ะ พ่อปู่สิเป็นคอยเฮ็ดอาหารค่ะ อำนวยความสะดวกให้ลูกไผ่ลูกเขยลูกชายลูกสาวเนาะจ้า นี่ล่ะค่ะลูกไผ่กับลูกชายเนาะค่ะก็สิมานั่งเบิ่งหนังอยู่เทิงๆเนาะค่ะเทิงบ้านเนาะค่ะ พ่อปู่แม่ย่าบ้านนี้ค่อนข้างจะดีเด้อค่ะทุกคนต้อนรับขับสู่เป็นอย่างดีค่ะ เรามาบ้านในฐานะแขกเพิ่นก็บ่ให้เราหยิบจับอิหยังค่ะ เพิ่นก็อำนวยความสะดวกเรื่องการอยู่การกินให้เราทุกอย่างเนาะค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็เล่นกันค่ะ น้องไข่มุกนะคะดีที่มีอ่าเอมี่เนาะค่ะเป็นเพื่อนน้องก็เลย happy มีความสุขในวันนี้จ้า โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวพบกันใหม่เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า